สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มื้อนี้ป้าเทาสิมาเว้าผู้ไทย เว้าผู้ไทยภาษาพื้นบ้านชนเผ่าผู้ไทย ของจังหวัดสกลนครนะคะ มันจะมีอยู่หลายจังหวัดนั่นแหละค่ะ ภาษาผู้ไทยบ้านป้า มื้อนี้มาเว้าเรื่องหยัง มาสิมาคุยเรื่องอันนี้ให้ฟัง อัน เมื่อบ้านเนาะ เมื่อบ้าน ลูกหลานเพิ่นพาไปอันนั้น อันไปเที่ยวคาเฟ่ป้าเฒ่า <laughs> แม่แม่ว่าซั่น อาอาว่าซั่นไปไปสิพาไปคาเฟ่ว่าซั่น ว่าคาเฟ่อยู่ทุ่งนาว่าซั่นงามงามว่าซั่นมีเสียงข้าวกำลังเขียวเนาะเพิ่นเพิ่นยามหน้าเพิ่นน่ะนะข้าวกำลังเขียว <coughs> ไป ไปโอ้งามจะเจอของเขาเจ้าก็ได้ เดี๋ยวนี้บ้านเฮาทันสมัยแล้วได้ บ่คือสมัยแต่ป้ายังน้อย <coughs> ตอนป้ายังน้อยสิเป็นไปเฮ็ดนากันแบบ ใช้ควาย ควายไถนา มันสิมีคาดแบบโบราณโบราณนะมีสิมีคาดเป็นไหม เฮ็ดเป็นแค้วเป็นแค้วแล้วก็คาดไปเนาะ แล้วก็รถอันแค่ไถนาก็ มันจะมีไถนาป้าเคยเฮ็ดอยู่ควายพาแล่น <laughs> แล่นบ่ทันควาย อืมประมาณนี้ละ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เฮ็ดคือแบบ มันเฮ็ดอันคือ คือเหรอ คือโขนะนะโขสะพานนะบ้านป้าเอิ้นโข เป็นสะพานไปตามให้ให้หน้านะไปตามคันนานะ แล้วก็มี มีซุ้มให้ถ่ายรูป เขาจะก็ขายกาแฟกาแฟขายของกิน อืม ทันสมัยเนาะสมัยนี้นะบ่คืออันลูกหลานนะนะที่เขาเจ้าเรียนจบมาก็ ไปเห็น ทางอื่นนะนะที่ตามร้านอยู่กรุงทุกกรุงเทพนั่นเนาะเขาขาย ของขายกาแฟกาแฟอะไรนะ ไปอัปเดต เอามาเฮ็ดอยู่บ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของ โอ้ดีดีดี เหมือนกับเป็นการพัฒนา พัฒนา อันอยู่หน้าดงบ้านป่าก็มีได้ อยู่หน้าดงอะ เพิ่นสิเฮ็ดแบบประมาณว่าโคกหนองนานะ มีทั้งโคก โคกก็คือขี้ดิน ขี้ดินเฮ็ดสวนนะนะเพราะว่านั้น ปลูก ปลูกเพื่อก็ได้ที่เป็นสวนเป็นโคกหรือเป็นหนอง เป็นหนองแล้วก็ไปขุดสระเนาะ ขุดสระเลี้ยงปูเลี้ยงปลา นาแล้วก็แบ่งโซนนึงเป็นนา เอ้ยปลามันไปเบิ่ง ไปเบิ่งงานอยู่ตามบ้านอื่นนะนะ โอ้ยต้องมีทุนผมได้ละวะในนี้ไปสิไปโคกหนองนาโคกหนองนาซื่อๆบ่ได้นะมันต้องมีเงิน บ่มีเงินเฮ็ดบ่ได้จ้าง จ้างขุดสาอืมโสน โสนก็ต้องปรับพื้นที่หน้าก็ต้องอันปฏิรูปหน้านะของป้าเนี่ย มันอยู่คนละฝั่งหน้าหน้าดงนะ มันอยู่คนละฝั่งหน้าก็โซนหนึ่งแล้วก็ โซนก็อีกโซนหนึ่งมาลด เพราะว่าพื้นอัน ขี้ดินหน้านะมันคือคลองชลประทานของเขื่อนน้ำอูนนะตัด ตัดกลางเลยระหว่างหน้านะ เป็นเป้งเป็นเป้งอยู่พระเจ้าลือกันแซ่ๆว่าอัน หน้าปูหนูพันธุ์ว่าฉันซื้อพอปลาซื้อหนูพันธุ์เนาะ หน้าปลาปูหนูพันธุ์นะมดว่าฉันถือข้องกินมดเลยน้อยหนึ่งว่าฉันเป็นสามเหลี่ยมน้อยๆว่าฉันเอาไปเว้าแบบเป็นตะตกใจได้ว่าฉันก็เลอ เลอเป็นเซลล์ มันจะมีสามที่ที่หน้านะ ไต่คลองลงไปแล้วก็เนิ่นขึ้นคลองมาอีกซีกหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโซนพอดีเป็นสามสามสามกระย่อมว่าฉันเนาะ เป็นสามกระย่อมเออสิไปแบ่งเดี๋ยวนะเลยบัดนี้ว่าซั่น อันนั้นนะเฮ็ดโคกหนองนาเพิ่นน่ะนะ ตอนนี้ก็พยายามเก็บเงินตอนนี้ยังสั่งยังเฮ็ดเหมือนว่าเราไปเฮ็ดละโข ละโขตรงอันโซนน่ะนะอันโง่ควายเพิ่นมากินโพดกระดักกระดอไปสีเอ็ดน้ำขี้ตมไปเลยนะคุยเดี๋ยวก็เอ่ยก็อายว่าเออสิพาเดี๋ยวไปเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดไป ว่าสิ ไปเว้าคนข้างก็เว้าบ่ได้เนาะ อ่าแบบว่าเว้าไปก็น้ำมาให้โบบ่ให้ซ้ำน้ำบ่ให้ขุ่นเนาะคนไกลเดียวเพิ่นว่าได้พอปลาเพิ่นสอน บางทีมันก็ได้พึ่งพาอาศัยกันเราก็ว่านั่นนี่นะนั่นแหละไปเบิ่ง เว้าพื้นมาอเมซอนบ่บ่ อันคาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่กาแฟ นั่นแหละมาเฮ็ดนั่นนี่นะงามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่นะเอารูปมาให้เบิ่ง มีกังหมผอม มันต้องมีคนดูแลผมว่าเนาะไปเฮ็ดเวอเฮ็ดว่าบ่ได้ที่สำคัญก็คือทุนนั่นแหละทุน ลงเฮ็ดหยังทุนหมดคุอย่างชาวนาเดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังลงทุนค่าปุ๋ยก็แพงนะเอ้ยบอกว่าค่าปุ๋ยเก็บไว้ค่าปุ๋ย ค่าปุ๋ยปัดสิ้นปีมา เข้าขึ้นเหลาเอ้า เข้าก็ถึก <laughs> ปีที่แล้วนี่ถึกแต่ปีก่อนนั้นเออได้กำไรอยู่แต่ปีสุกี้เนี่ย ขาดทุนขาดทุนค่าปุ๋งค่าปุ๋ยบ่ได้ ดีได้ได้ไซนีว่าซั่นเนาะ แต่แต่ปีก่อนน่ะพอได้อยู่ปีนี้มันโควิดผมนะว่าเอ้ยว่าไงก็คุยเดี๋ยวเนาะก็ พามาเที่ยว มีเสียงกบเสียงเขียดให้ฟังโอ้ยคือหอนยามแต่ยังน้อยเสียงกบเสียงเขียดบรรยากาศดีมากเลยทุกคนไปเที่ยวสกลนครก็แวะเด้อจ้าเด้อ อันคาเฟ่รังสิมันอยู่แถวอำเภอพนานะจ๊ะ ไปนะ อ่ะแคปอ่ะคลิปนี้นะผมมันแคปนี้คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะ ผู้เฒ่าเฮ็ดผู้เฒ่าเฮ็ด <laughs> ผู้เฒ่าเฮ็ด YouTube พ่อแม่พี่น้อง อันเวลาตอบคอมเมนต์นะ เอฟ ซี ก็ตอบจิ้มกอไก่ขอไข่ก็จิ้มทีละนิดทีละนิด อันให้เด็กน้อยจิ้มให้เขาโลปุ๊บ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 อ่าอันนี้จิ้มหาแต่ละโตสองโตนะค่อยๆไปว่าซั่นกว่าก็กว่าเกษียณก็คือสิได้อยู่ดอกว่าซั่นเนาะนี่ล่ะลุงเหิมนะค่อยๆเฮ็ดไปเถอะว่าโอ้ยอันนี้ก็ได้สองปีแล้วนะหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าปลายปีธันวาหนึ่งเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสองมาก็จะครึ่งปีแล้วก็สามปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะบ่เว้าหลายละ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆ บ๊ายบาย
ท้ายคลิปท้ายคลิปก็คือเก่านะคะ มาขอมาขายเยื่อตกปลาลุงเหิมป้าเทาเด้อค่ะเด้อติดต่อมาได้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้า